ยังคงจัดขึ้นอย่างตระการตาค่ะ สมกับการรอคอยของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สำหรับงานแสดงแสง สีและเสียง ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ สุโขทัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแม้ปีนี้ไม่มีการแสดงพลุใหญ่เหมือนเดิมค่ะ แต่มีการปรับรูปแบบเป็นพลุโบราณที่มีความงดงามและเสียงเบาลง โดยทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ จะมีพิธีให้นักท่องเที่ยว ถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะนี่คือการแสดงขบวนช้างยุทธหัตถีที่สุดตื่นตาตื่นใจ ในปีนี้มีการแสดงร่วมกับช้างจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อเพิ่มความขลังและความประทับใจไม่รู้ลืม ให้กับผู้ชมได้ตราการตา เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงแสงเสียงสุโขทัย Light and Sound ตอนความรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งจัดขึ้นบอกเล่าย้อนให้เห็นเรื่องราวในอดีตของความเจริญรุ่งเรืองในยุคอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ผ่านการถ่ายทอดจากนักแสดงนาฏศิลป์กว่า สี่ร้อย ชีวิต อีกทั้งยังมีการละเล่นพลุตะไลไฟพะเนียง หรือพลุไฟแบบโบราณนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงมนต์เสน่ห์ของประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีของจังหวัดสุโขทัยค่ะปีนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งปีที่ตอกย้ำความเป็นต้นกำเนิดแห่งลอยกระทง ด้วยการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิม กับความร่วมสมัยได้อย่างงดงามค่ะ ไฮไลท์สำคัญของงานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขบวนแห่โคมเทียนและนางนพมาศ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด แสงเทียนแห่งความดี งดงามคู่สุโขทัย สืบสานคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นอกจากนี้ยังมีการแสดงแสงสีเสียงเล่าขานตำนานลอยกระทง ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเมืองสุโขทัยในอดีต ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนได้สัมผัสย้อนเวลาไปในยุคสุโขทัยจริงๆ บรรยากาศนี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งการขอขมาพระแม่คงคา แต่ยังสะท้อนถึงความสามัคคีและความศรัทธาของผู้ที่มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปอย่างงดงามสำหรับประวัติศาสตร์การลอยกระทงค่ะ เป็นพิธีกรรมเก่าแก่ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่สมัยโบราณกาล ก่อนการเข้ามาของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนาค่ะ ด้วยความเชื่อและความศรัทธาในสายน้ำ จึงมักมีการลอยกระทงเพื่อขอขมา และขอบคุณสายน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ความเชื่อเหล่านี้นะคะได้สืบทอดมาอย่างยาวนานจนกระทั่งถึงสมัยสุโขทัยที่มีหลักจารึกเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหง ได้มีการกล่าวถึงประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองของชาวสุโขทัยในสมัยก่อน โดยจะมีการเล่นดอกไม้ไฟในเทศกาลลอยโคมและลอยประทีปหรือลอยกระทงในช่วงหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา ซึ่งตรงกับกลางเดือน สิบสอง พอดีค่ะ จึงมีการสันนิษฐานว่าประเพณีดังกล่าวนะคะ ก็คือการลอยกระทงในสมัยสุโขทัยนั่นเอง